ทะลุหนึ่งรอบ เฮ้ย ลงมาปุ๊บ อ่า เนี่ยสองรอบ ได้ได้ได้เนี่ยสองรอบแล้ว ขึ้นไปลงมาอีก เฮ้ย ตรงเนี้ยรอบที่สามน่าเล่น นึกออกปะ รอบที่สามน่าเล่น เดี๋ยวเราลองมากด back test ให้ดูกันดีไหม กด buy ปุ๊บ นี่รอบที่สามนะ ขึ้นไป อ่าแนวต้านจะอยู่ขอบบนตรงนี้ นี่คือแนวต้านนะ เนี่ย sell high buy low ขึ้นไปเลย วิ่งปุ๊บ อ่า โอเค close position อ่าข้างบนเป็นแนวต้านใช่ไหม แต่เราไม่เล่นแนวต้านเราโฟกัส buy โอเคไหมเราโฟกัส buy รอแนวรับอย่างเดียว โอเคไหมเราโฟกัส buy นะ รอแนวรับอย่างเดียวนะ เรารอแนวรับอย่างเดียวนะ เรารอแนวรับอย่างเดียวนะครับ นะ เราไม่สนใจนะครับว่าราคาจะขึ้นไปให้ sell ยังไงนะครับ เราสนแต่แนวรับ โอเคไหมมันขึ้นไปเราไม่สนนะ เราสนแต่แนวรับ โอเคไหมเพราะเราจะโฟกัสให้ถูกจุดด้วยว่าเราจะเทรดอะไร เห็นไหมจุดนี้ผมไม่ action อะไรเลยนะ จนกว่าราคาจะลงมาแนวรับ เออเออกด buy เออ นี่เห็นไหมกด buy ปุ๊บ buy แนวรับนะ เดี๋ยวรอมันขึ้นไปแถวนี้นะแถวต้านนะครับ ต้านแนวเก้าสี่ขายนะเก้าสี่ขายเก้าสี่ขาย อ่า นี่เก้าสี่ขาย close position เห็นไหมสามพันแล้ว อ่ะรอลงมาแนวรับอีกรอบ รออีกรอบ ไม่ถึงไม่ซื้อ ถึงยังอีกสามร้อยจุด เอาไงดีวะ ไม่ รอรอรอ นะ ใครคิดว่าผมจำกราฟได้นะผมก็จำกราฟไม่ได้นะ อีกอีกนิดนึง อีกสองร้อย อีกสองร้อยได้ไหม อ่า นี่ มาแล้วมาแล้ว buy นะครับ ขึ้นไป รอขายข้างบน อ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ เออเดี๋ยวเห็นไหม เราก็ทำกำไรได้หลายรอบอะนะ เห็นไหมครับเนี่ย เราทำกำไรได้จนอิ่มเลย เนี่ย กี่รอบอะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบ เห็นไหมครับ ถ้ามันสมมุติราคามันทะลุลงมาอย่างเงี้ย เราก็ เอส แอล หนึ่งรอบไงกำไรห้า เอส แอล หนึ่ง มันยังไงก็ได้กำไรอ่ะ คุณเห็นภาพปะเพราะว่าการเทรดเป็นเรื่องของสถิตินะ เพราะอย่างนี้ไง หลายคนถึงบอกว่าเอ้ยโฟกัสการ เอ็ม เอ็ม นะ